มินวันนี้ครับมินครับ
แม้ว่าสองเทื่อเมื่อวาน
โอ้มินเล่นอะไรครับ เล่นอะไรลูก
ลูกค่ะค่ะ
เล่นอะไรเอ่ย
มากินจวด
มัมมัมมัม
มากินจวดลูก
มัมมัมมัม
เอาลูกก่อนนะ
มัมมัมมัม
ลูกปาก
มินมัมมัมมัม
ต่อปาก
ไอ้ที่เก็บ
เดี๋ยวจะทำให้ครับ เดี๋ยวทวดปอกให้ลูกเดี๋ยวทวดปอกให้จะไปทวดปอกเลยเอาไปนี่มุ่น มุ่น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 
โอ้ย
คุณแม่ปอก
เอามาให้ปูปอกให้เอา
ไป ยาย
โอ้ให้ทวดปอกให้
นี่เอาไหม
เอายายทวดปอกให้โอ
โอ้
้
เยี่ยม
เนี่ยมองข้ามเด้อแต่ไม่เลย
เก่งเว้ย เก่งขนาดหน่อย
มาทวดทำไม่เป็นเหรอ
อ่ะไปเล่นบอลกับป้าลูกป่ะ เล่นบอลไหม ไหนลูกบอลอยู่ไหน
กันตุ่ม
ลูกบอลอยู่ไหนหาแล้วบันหาแล้วหาลูกบอลแล้วลูกบอลอยู่ไหนครับ
โอ้ยอยากจะเรียวสิสมพกุ้มให้
เห็นไหมลูกบอลอยู่ไหนเจมินเอาลูกบอลไว้ไหนเอ่ย
กลุ่มไหนมี
อยากคนใดมาก
เจมินเอาลูกบอลไว้ไหนเอ่ย
เอา
คุณพี่กินเป็นไหมเป๊ะเลย
โอ
โอ้รู้อีก
ของมักด้วยว่าฉัน
รู้ที่เก็บบ่ลูก
แล้วถ้างั้นยังไม่เอากินหรอกให้คุณพี่ไปกินก่อนกันนะ
โอ้เอาร <laughs> ถขนทรายมาแล้ว
ลืมเสียแล้วเพื่อนของจะคือก่อนได้นี่
เอาแล้วเว้ย ได้ของเล่นแล้ว
นัดหนอสุดแล้วมืดต้นกลุ่มก็ไม่มี
รถขนทรายมาเล่นแล้ว
คนเก็บดอกมันโอ้ย
อุปกรณ์การเล่น ของน้องเจมิน เอามา ลูกมา
ไม่รู้แท้
ตักตักแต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 ก
ไม่มีหรอก มีแน่
ตักแตกตักแตก
น้อยที่เขาก็เฮ็ดอันนั้น
ตักแตกตักแตกไปขนทรายที่ไหน
นะ
ขนทรายอยู่ใส่ลูก
ที่
หลาน
เห็นกอง มันประการโรงเรียนทำอยู่หน้า นี่ให้แก้ว่าถูก น่าคือของเราเลยว่าอย่างนั้น
ดีค่ะ
พวกตักทรายเหรอ
ด้วย
พวกตักทรายหรือลูก
ด้วย นี่ว่าส่งกลุ่มให้พี่หรือเปล่า
ทิ้งกล้วยละทิ้งกล้วยละ ทิ้งกล้วยละ
นึกได้เดี๋ยวนี้เราพูดกันถึงเรื่องผักบุ้งโอ้ยว่ะ
ทิ้งกล้วยแล้ว ทำหน่อย โอ้อันนี้มันถังทรายนี่นะ
กินอีกแล้ว
ถังทรายนี่นะ มันเป็นทรายตรงนี้เลยเหรอ เนี่ยทราย ถังทราย
ทำไรล่ะ
ถังทรายที่มีเลยครับ
ตอนอิ่มแล้วยัง
ลูก เอามาออกมาทรายเยอะป่ะลูกไป
ว่าวันที่19ถึงมา
ตักทรายกันโอ้ เรียบร้อยแล้ว ทรายทิมระบาดนี่
ตรวจหมอก็เห็นมาตรวจ
จะโชว์ทราย
นกน้อยมันบินอยู่ริมน้ำไอ้สีตอนเหรอ
เจ้าเปล่า
อัน
นะ
อันวัดอันนั้นมันเป็นวัดเดียวกันบ่กับวัดประสานอะไรเนี่ย
มาขอครับขอครับขอครับไปเล่นบอลไปเล่นบอล
วัดอะไรก็วัดถ้ำสวรรค์อะไรนะ
ขอหน่อยครับ
ว่านี่
ไม่ใช่วัด
ขอหน่อยครับ
ที่ว่ามาชวนไว้ไปยามนี้
เออ วัดที่อยู่คลองใหญ่
ตายเต็มเลยเนี่ย
ไปเอิ้นนี้สูงแล้วว่าใช้แขกมาเป็นเงี้ยแล้วเราไป เงี้ยเชียงละมืออื่นก็ว่า
อุ้ยอุ้ย
วัดประสานกับวัดคลองใหญ่คนละวัดเหรอ
ไปเล่นบอลไปดูไป ไปเล่นบอลไป
ใช้แขกมาแล้วไปดอกนี้
<laughs> ยอมไป เอาใส่หมาอีก
บ้าน รุ่นไป
ไป
จะ ไปที่โม่งก็ไปหรอกมันกับคำก็ไป
เร็วเร็วเร็ว สายเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
มันที่ไปเปิดดูอยู่แต่ไม่เข้าใจ
3 โมง เมียสงเราไปนั่งบ่โดนดอกว่าซั่นดอก
เออ
ก็ไปบ่ทนดอกเมียสงว่าซั่น ก็ไปบ่ทน เรา บ่ได้ไปม่วนเขาเรียกน้ำผู้ใดดอกว่าซั่น
เออเออวัดคูหาสวรรค์วัด
โอ้เอาจูงมือไป
แล้ววัดที่มีเรือน่ะเหรอ
จูงมือจะให้ไปทำอะไร
ผู้นี้เป็นลูกชายแม่เขาดินะ
มาจับมาจูงมือเรา
เป็นวัดแรกวัดเมือง
จะทำอะไรลูก เอานี่เหรอ
วัดมิ่งเมืองวัดอะไรน่ะ
เอานี่เหรออ๋อจะให้เอานี่ให้อ่ะ นี่อ่ะ
เลยครับ
โอ้ไม่ใช่ โอ้จะเอาโน่น จะเอานี่เหรอจะให้เอานี่ให้เหรอ
คลองใหญ่เนาะ
โอ้มันหยิบไม่ถึงโอ้ <laughs> จูงมือไป
เราไม่ได้ถ่ายเลยคลองใหญ่นะ อืม
เอา
เลยมาแต่ไม่รู้ใครถ่ายนะได้ถ่ายอยู่แต่ไม่ใช่กล้องพี่
เล่นได้มัน น่าจะเล่นได้อยู่
เออนั่นแหละเลยไม่ได้รูปเลยนั่นแหละถ้าไม่ใช้กล้อง
รับน้ำ
ลูกสาวมาส่งกันนะ
ตัวเองนั่นน่ะ
โอ้เอาไม่ถึงแล้ว
เราก็อยากเก็บของเราเอง
<laughs> เราเดินหนีแล้วไป
มาส่งแล้วก็นั่ง
จูงมือ ให้ไป ช่วยหยิบให้
มาเรียกว่าครับ
เขาเอาลงก็ไม่เห็นเขาเอาลงในกลุ่มไอ้ไลน์กลุ่มก็เห็นก็ไม่เห็น เออไม่เห็น
โอเค
ที่ว่าจะถามว่าใครมีบัตรคล้องใหญ่บ้างก็จะขออยู่
ลูก มา
เลยขี้เกียจ
ทรายเนี่ยเห็นไหมทรายติดหัวแล้วเนี่ยทรายติดผมแล้ว
ไหว้เอาไหว้เอา ที่เขาเลี้ยงสองมือแล้ว
อืม
ผ่านลงไปถึงแขกนั่งแล้ว
โอ้ย
สรุปว่าเขาก็ไม่ค่อยเก็บรูปเท่าไหร่เพราะมันเสียอันเดิม
นั่งฉีดยาแย่สงตอนนั้น
<laughs>
เอาอีกไหม
เอาอีกว่ากล้วยเอาทิมได้มัน
มาเอาให้ เนี่ย
ก็นั่นเอง
นั่นแหละพี่ดูแล้วมันไม่
นั่น
อืม
เห็นอ่ะที่เขาลงเมื่อวานต่างคนต่างลง
กล้วยเมื่อกี้กินไม่หมดเด้เมื่อกี้น่ะ กินไม่หมดเลยเมื่อ
เอาทิ้งเหรอ
หาเลยไม่มี
กี้น่ะ
เอานี้ดีกว่าไหม
คลองใหญ่ตาม
กินไม่หมดเมื่อกี้น่ะ
ตั้งแต่วัดอัน
อืม ครับ
โอเค
เอา เก็บขึ้นมาลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม
ว่าเอา
อืม
โอ้ยยักษ์ว่าเอา
อ่ะ เอานะคืน
11 โมงแล้ว
อันนี้คืนช่วยเดี๋ยวไอ้เต้มาคืน
วันนี้
วัด
เต้
23
แม่น้ำ
อันนี้
มกราคม
ก็ไม่มีเท่าไหร่หรอกพวกเรา
กินซะ แม่
2567
เนี่ย
ร่วงไม่กิน
แต่มีรูปกลุ่มอยู่ได้รูปหนึ่งพอจะไปลง
ขอนแก่นนะ เด็กมันกี่ขวบแล้วนี่
ที่ว่าจะทำเป็นวิดีโอยาวไว้สัก
หลังลงมา
4-5 นาที
ตุลา66ก็1ขวบ
เลยไม่มีคลองใหญ่เลยจะตัดออกเลยมันไม่ได้มันช้า
4 ตุลา 2566 1ขวบ 4 พฤศจิกา4 ธันวา4 มกรา3 เดือน
นี่ยังไปจ้าได้มันตก
1 ขวบกับ3 เดือนกว่า
เอาไปกินขยะ
จะ4 เดือนละจะ1 ขวบ 4 เดือนละ
วัน นี้ว่าแต่น้องก็ไม่อยู่หรอกมาเล่นอยู่กับยายนี่แหละ
<laughs> เอมิน
วันนี้วันพฤหัส
เอาอะไรลูก อ่ะโอเคเอา
โอ้ วันนี้วันอังคารใช่ไหม
เมื่อยระบาด
เออ
มาใกล้ ว่า
บ้านจะเอาขมิ้นให้ดูก็เลยไม่ได้ดูเมื่อเช้าลองกัดดูอยู่มันเป็นยังไงหรอก
อึบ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  อึบอึบอึบเอากวาดกวาดกวาด กวาด
อ้าว
กวาดบ้าน
อืม
<laughs> กวาดบ้าน
ว่าพี่น้องตั้ง
กวาดบ้านนู่นไปกวาดนู่นตรงดินนู่น ตรงดินที่เททิ้งเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ทำบัว
ค่ะ
เอาไม้กวาดมา
ใหญ่
ไปเดี๋ยวพาไปกวาดนู่น
พี่น้อง ไม่กัดตรงที่
ไปพาไปกวาดนู่นเลย
บ
นี่ตรงดินนั่นเห็นบ่เนี่ย
อกพี่อยู่บอกว่าให้ตุ้ยหาอยู่
ดินน่ะดินไปกวาดไปกวาด
หมอ
ว่างั้น
โหจริงละ
มาแวะ
รถตัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเนี่ยไม่รีบร้อน
ไป บ่ไปดอก มันสิลงบ้านมันยังไปบ่ได้ดอก
เอาพักผ่อนซะ
เจ้าไปหลงไปถามหามันช่วยนั่นช่วยดีทำพอดียังไม่ ตัวเราไป
หลังใหม่
นั่นแหละพี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละมันไกล
บ่ไกลกับบ้านเก่า
แค่เอ๋
คือว่า ทำแบบสอบถามมาจะว่าอยู่พี่จะบอกว่าอยู่แถว
เออแล้วหน่อย
เหมือนที่เราคุยกันแหละไปวัดอันไซมงคลนี่ก็เหลือกินแล้ว
เดี๋ยวมันเรื่องของ ตกมัน
โอเค อ่ะ
กล้วยสองหวี
เออ
มีสองจับสองวัน
เออใช่ใช่ ไปเลยไปเชียงคานก็ดี อืม
โอ้ยเฮียนเจ้าหุ่นนี่ก่อน
เออ ไปภูเรือ
มาเล่นด้วยครับมาเล่นด้วย
มันก็มีที่นั่นเยอะแยะ
เล่นด้วยหน่อยหน่อยครับ
อืม
ร้านเราก็ดีเราก็เดียวเว้ย
ไปแบบไปทางเรา
ดื้ออยู่ว่าเรา
มันกำลังดื้อโบยจับมันไม่อยู่
ไม่ปูได้ด้วยไหมลูกไหมมา
พอมันไปหลงอ่ะ
ไปเออเอาไปเก็บไป
มัน
ทีหลังไป
เอาไปเก็บเอาไปเก็บเลย
นี่ก็เหลือกินแล้ว
เรียนมาจูงหมามา
เก็บเข้าที่ไป
เอารถลงแรงหมา เพราะว่ามาไก่ก็ได้
แล้ว อาจย้ายจากเดือนมกราเป็นเดือนกุมภาก็ได้
มันมาไม่ได้ดอก บางทีไปตกมันแรงมันตกไปมันก็
อืม
อัดเอาหัว
อึบ
แรงเนี่ย
เรื่องเออ
โอ้เจ้าเรามานำจะนุ่นหัวเราว่ามานำใส่
เออ
เอา
แรงขั้น
กวนยาทวดอีกแล้ว
แม่เขากลับมา
เออ
เออไปดูแวะเลยยาย
<laughs> ทวดโทรศัพท์อยู่ มาเนี่ย
เลยไปจมเรา
นี่นะ
ไปเลยไปภูเรือนี่ก็ดีอยู่
ตับตาบ่ไหว
ไปภูเรือก็ได้ไปนอนเชียงคานก็ได้
เมื่อแรงไปนั่งนั่งบ่อยู่ เรานั่งบ่ไหวเราเลยเกียร์สูงมากเราเกียร์เรา
เออ
เข้าบ้านแน่นอนเลย
เป่าลงเรื่องว่าเราเลยมาเขา
ต้องเอาเข้าในบ้านแน่นอนเลย โอ้ย
เหยียบลูกเขาตาย
โอ้ย
มันดื้อไหมเนาะ
โอเค
แล้วรถเข้ามาเร็วๆมันวิ่งไปนี่
เรื่องตามหันเรื่องตามหนี โอ้บ่ไหว
อืม